เด็กพิเศษหรือเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรม ส่วนใหญ่จะไม่มีเพื่อน และมักจะถูกคนอื่นหยอกล้ออยู่เสมอ ทำให้พวกเขาต้องเก็บตัวอยู่คนเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ได้มีเพื่อนเป็นเด็กพิเศษ ซึ่งเด็กคนนั้นเป็นคนดีมาก และเขายังสามารถสัมผัสอะไรได้บางอย่าง ที่ช่วยให้เขา และเพื่อนคนอื่นๆรอดพ้นจากอุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิด กับเรื่องที่มีชื่อว่า เด็กพิเศษ
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณกรณ์ ย้อนกลับไปในตอนที่เขายังเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่ง ในปี 2546 ช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนตุลา มหาลัยก็จะเพิ่งสอบปลายภาคเสร็จ และระหว่างรอคุณกรณ์ก็จะมีเวลาว่างอยู่3 เดือน ด้วยความเบื่อที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆ แม่คุณกรณ์เลยบอกว่าให้ไปอยู่บ้านป้า ซึ่งบ้านป้าของคุณกรณ์จะอยู่ที่จังหวัดลพบุรี แกจะมีอาชีพขายดอกมะลิ ที่บ้านจะมีสวนมะลิอยู่เต็มไปหมด เช้าๆเด็กๆในหมู่บ้านจะชอบมาเก็บ แล้วเอาไปชั่งกิโลมาขายให้ป้าอีกที โดยปกติแล้วคุณกรณ์ก็จะไปเล่นบ้านป้าอยู่ทุกปี เขาจะไปช่วยเก็บดอกมะลิป้าในช่วงที่เขาว่างๆ แต่ก็กลับแค่ปีละ2 ครั้ง แต่ละครั้งก็จะอยู่ไม่เกิน2 อาทิตย์ ทำให้เขาเริ่มสนิทกับคนในละแวกนั้น แต่รอบนี้เป็นรอบที่เขาไปนานมากที่สุด ระยะเวลาที่เขาอยู่บ้านป้าก็เกือบ3 เดือน พอไปถึงบ้านป้า เขาก็เดินไปเล่นกับเพื่อนคนที่รู้จัก จนมาวันหนึ่งเขาปั่นจักรยานเล่นอยู่ในหมู่บ้าน เห็นอ๋อง เด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านกำลังก้มมองจักรยานที่โซ่ขาด อ๋องเป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งในหมู่บ้าน เขาเป็นโรคดาวน์ซินโดรมมาตั้งแต่เกิด ลักษณะจะอ้วนท้วม หัวก็จะล้านๆ ที่เขาก็จะมีขนอยู่ 2-3 เส้น ใส่กางเกงตัวใหญ่ๆรัดมาถึงเอว เด็กในหมู่บ้านจะชอบเรียกอ๋องว่าไอ้เอ๋อ และก็ชอบแกล้งเขา ทำให้เขาไม่มีเพื่อนเลย ในตอนนั้นเองคุณกรณ์ก็ขับจักรยานไปจอดข้างๆแล้วก็ถามอ๋องว่าเป็นอะไรอ๋อง อ๋องหันมาแล้วก็พูดว่า ขาด ขาด โดยอ๋องก็จะชอบพูดคำสั้นๆออกมา คุณกรณ์ก็ถามว่าจะไปไหน ไปด้วยกันไหมเดี๋ยวไปส่ง อ๋องก็บอกว่าไม่เอาไม่เอา ขาดขาด คุณกรณ์เห็นแบบนั้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แล้วขับรถจักรยานออกไปจากตรงนั้น พอกลับไปถึงบ้านป้า คุณกรณ์ก็ไปถามเรื่องอ๋อง ป้าเลยบอกว่าไอ้อ๋องมันไม่คุยกับใครหรอก เพราะคนแถวนี้ชอบแกล้งมัน ถ้าอยากคุยกับมันก็ต้องเอาของกินไปล่อ ด้วยความที่คุณกรณ์สงสารอ๋อง เขาเลยเริ่มพยายามตีสนิทจนอ๋องเริ่มไว้ใจ แต่ก็ใช้เวลาอยู่ค่อนข้างนาน พอได้รู้จักอ๋องจริงๆ ตัวอ๋องจะเป็นคนดีมาก เขาชอบช่วยเหลือคนอื่น และมีนิสัยค่อนข้างขี้เกรงใจ ถ้าไม่สนิท จะชวนไปไหนเขาก็จะไม่ไปด้วย และถ้ามีใครเอาเงินมาให้เขา เขาก็จะไม่เอา ต่อให้มายัดใส่มือ อ๋องก็จะวางทิ้งไว้ตรงนั้น เขาจะรับเงินก็ต่อเมื่อเขาทำงานให้เท่านั้น เหมือนกับว่าต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกัน บ้านของอ๋องจะอยู่ใกล้ๆกับวัด เขามักจะไปช่วยหลวงพ่อกวาดลานวัดอยู่บ่อยๆ พอเริ่มสนิทกัน อ๋องก็เริ่มมาหาคุณกรณ์ที่บ้านป้ามากขึ้นเรื่อยๆ มาช่วยเก็บดอกมะลิบ้าง บางวันก็มานั่งเล่นหมากฮอตเป็นเพื่อนคุณกรณ์บ้าง ซึ่งคุณกรณ์เขาก็เป็นคนสอนหมากฮอตให้อ๋อง จนในบางครั้งก็เล่นเก่งกว่าคุณกรณ์ด้วยซ้ำ ที่หน้าบ้านของป้าจะมีศาลาเล็กๆหลังหนึ่ง ที่อ๋องจะมานั่งรอคุณกรณ์บ่อยๆ ลักษณะจะเป็นศาลาไม้ทั้งหลัง ตรงกลางจะมีโต๊ะตารางหมากฮอต ฝาโต๊ะสามารถเปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นช่องโล่งๆด้านใน คุณกรณ์มักจะชอบเอาขนมใส่เข้าไป แล้วก็บอกอ๋องว่าถ้าหิว ให้มาหยิบขนมข้างในนี้กินได้เลย เวลาผ่านไปทั้งสองเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณกรณ์ยืนคุยกับพี่เก่ง พี่เก่งเป็นคนในหมู่บ้านที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ คุณกรณ์เคยไปช่วยงานแกอยู่ 2-3 ครั้ง ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยอยู่ อ๋องก็เดินเข้ามาแล้วก็ชี้ไปที่หน้าพี่เก่ง เขาพูดว่าเมีย เมีย เมีย พูดซ้ำอย่างนี้อยู่หลายครั้ง พี่เก่งเลยถามว่าเป็นอะไร อยากได้กูเป็นเมียเหรอ เขาพูดแล้วก็หัวเราะไปตามภาษา เวลาผ่านไป3 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์นั้น อยู่ๆก็มีสายโทรเข้าจากโรงงานของแฟนพี่เก่ง ตอนนั้นแฟนพี่เก่งทำงานอยู่โรงเย็บผ้าที่มาเลเซีย คนในโรงงานโทรมาบอกว่าแฟนเขาเกิดอุบัติเหตุ โดยเครื่องจักรไปเจาะเข้าที่มือ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พี่เก่งตกใจมากเขารีบโทรให้เพื่อนมารับเพื่อให้พาเขาไปกรุงเทพ แล้วเขาจะนั่งรถต่อไปหาแฟนเขาอีกที พี่เก่งจะมีคู่กะคนหนึ่งที่ขับรถมูลนิธิด้วยกันชื่อชาติ ชาติจะรุ่นราวคราวเดียวกับคุณกรณ์ ชาติเลยถามพี่เก่งตอนนั้นไปว่า ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคู่กะให้ผม พี่เก่งก็เลยบอกไปว่า ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ไอ้กรณ์ก่อนแล้วกัน ฝากด้วยนะกรณ์ แล้วตั้งแต่วันนั้นคุณกรณ์ก็เริ่มเข้ากะเป็นเพื่อนชาติอยู่หลายครั้งจนสนิทกัน แล้วสถานการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับอ๋องและคุณกรณ์ เหตุการณ์แรก มีอยู่วันหนึ่งที่คุณกรณ์และชาติต้องไปเข้าเวร ชาติได้ขับรถมารับคุณกรณ์ที่บ้าน ระหว่างทางเขาเห็นอ๋องนั่งอยู่กำลังทำอะไรสักอย่าง ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลา 2 ทุ่มตรง คุณกรณ์เลยจอดรถแล้วตะโกนเรียกอ๋อง อ๋องไปด้วยกันไหมอ๋อง อ๋องวิ่งมาแล้วถามว่า ไปไหน ไปไหน คุณกรณ์ก็บอกว่าเที่ยว ไปเที่ยว แล้วด้านหลังรถก็มีข้าวกล่องอยู่3 กล่อง ที่ชาติซื้อมาเก็บไว้ คุณกรณ์เลยหยิบกล่องหนึ่งให้อ๋อง นี่ข้าวเอาไหม อ๋องพูดว่าเอา เอา ไปไป แต่แป๊บเดี๋ยว เดี๋ยวมา เขาหยิบข้าวกล่องเข้าไปที่บ้าน คุณกรณ์กับชาติก็นั่งรอไปสักพัก ไม่เห็นอ๋องออกมาสักที ชาติเลยบอกว่ามันไม่น่ามาแล้วมั้ง เรารีบไปกันเถอะ คุณกรณ์พยายามมองหาอ๋อง แต่แล้วจู่ๆเขาก็เดินออกมาพร้อมถุงข้าวเปล่าๆ คุณกรณ์ก็ถามไปว่า แล้วกล่องข้าวไปไหนละอ๋อง เอาไปให้คนในบ้านเหรอ อ๋องก็ชี้ไปในบ้าน แล้วก็บอกว่าโน่นโน่น หิว หิว ทั้งสองคนมองไปตามมือของอ๋องในความมืด เห็นแค่กล่องข้าวเปล่าๆที่ถูกเปิดอยู่ไกลๆ ชาติเลยบอกคุณกรณ์ว่ารีบไปเถอะ หลอนว่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อ๋องได้ออกมาข้างนอก เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกรณ์จะพาไปไหน คิดว่าคุณกรณ์น่าจะพาไปเที่ยว รถที่ชาติขับมาจะเป็นกระบะตอนเดียว มีแครี่บอยอยู่ด้านหลังสำหรับเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ เขาให้อ๋องนั่งข้างหลัง เพราะข้างหน้าจะนั่งได้แค่2คน ลักษณะด้านในรถ ตัวกระจกฝั่งหลังคนขับจะถูกเจาะทะลุไปจนถึงกระบะ เพื่อให้สามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ท้ายกระบะได้ ระหว่างขับรถเพื่อจะไปยังจุดพักรถ แล้วรอคนโทรมาแจ้งเหตุ แต่ตอนนั้นไม่นานก็มีวอดังขึ้น แล้วแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ มีคนขับรถบรรทุกขนอ้อย ชนกับรถกระบะที่บรรทุกฟืนมา เหตุเกิดกลางสี่แยก รถขนอ้อยได้ฝ่าไฟแดง ทำให้รถอีกคันที่ตรงไปด้านหน้าพุ่งชนด้วยความเร็ว รถทั้งสองคันเสียหลักล้มไปคนละฝั่ง มีคันหนึ่งได้ลากไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอไฟแดงอยู่ คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ ลักษณะคอขาด ส่วนคนซ้อนก็บาดเจ็บสาหัส พอมาถึงที่เกิดเหตุ ทุกคนก็รีบช่วยกันเคลียร์สถานที่ มีรถคันก่อนหน้านี้พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว ส่วนคันของคุณกรณ์จะต้องเก็บศพ ระหว่างที่ทุกคนกำลังเคลียร์ศพอยู่นั้น ปรากฏว่าหาหัวของศพไม่เจอ ทุกคนพากันหาอยู่เกือบชั่วโมงแต่หายังไงก็หาไม่เจอสักที ด้วยความที่ตอนนั้นยุ่งๆ ทำให้คุณกรณ์ลืมไปว่าเขาพาอ๋องขึ้นรถมาด้วย เขารีบเดินไปหาอ๋องที่ท้ายรถ แล้วบอกให้อ๋องลงมาช่วยหา แต่อ๋องก็บอกว่าไม่ลง เขาได้แต่พูดว่ากลัว กลัว ไม่ลง กลัว แต่คุณกรณ์ก็บอกไปว่า ถ้าไม่รีบช่วยกันหาจะได้กลับบ้านดึกนะ อยากกินขนมไหม ถ้าอยากกินก็ลงมาช่วยกัน อ๋องก็พูดแต่คำเดิมซ้ำๆ กลัว ไม่ลง กลัว ระหว่างที่คุณกรณ์พยายามจะดึงอ๋องออกมาข้างนอก จู่ๆอ๋องก็พูดขึ้นมาว่า ล้อ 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 คุณกรณ์ก็ถามว่าล้ออะไร เขาหันไปที่ข้างทาง ตรงจุดที่เห็นรถ10ล้อคว่ำอยู่ ลักษณะตัวรถจะคว่ำเป็นแนวตะแคงอยู่ที่ขอบถนน ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างลึก ทำให้มองเห็นเพียงล้อที่โผล่ออกมา คุณกรณ์ส่องไฟฉายลงไป ปรากฏว่าเจอหัวของคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ ลักษณะหัวของรถถูกหนีบอยู่ตรงกลางระหว่างล้อของรถ10ล้อ ตรงจุดที่เป็นล้อสองล้อติดกัน ซึ่งระยะห่างของล้อทั้งสองห่างกันเพียงแค่คืบเดียว ตอนนี้หัวถูกบีบจนบี้เข้าไปในร่อง คุณกรณ์รีบเรียกตะโกนให้ทุกคนมาช่วย ตอนนั้นคนอื่นๆก็พยายามแงะหัวศพออกมา สภาพหัวได้แตกออกและค่อนข้างเละมาก ลูกตาก็ถลนออกมาด้านนอก คุณกรณ์เคยไปเก็บศพอยู่หลายรอบ แต่รอบนี้ก็น่าสยดสยอง จนทำให้เขาต้องนั่งสงบสติอยู่หลายนาที ในใจตอนนั้นก็คิดถึงเรื่องที่อ๋องพูด เขาคิดว่าอ๋องรู้ได้ยังไงว่าหัวอยู่ในล้อ ทั้งที่อ๋องก็นั่งอยู่ในรถ และเขาก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกรถเลย หรือจะเป็นแค่เหตุบังเอิญ เหตุการณ์ที่สอง มีอยู่วันหนึ่งที่คุณกรณ์นัดเตะบอลกับเพื่อนๆคนอื่นๆ เขาตั้งใจจะชวนอ๋องไปด้วย เลยขับมอเตอร์ไซค์ไปหาอ๋องที่หน้าวัด เจออ๋องนั่งอยู่ข้างหน้าพอดี อ๋อง ไปเตะบอลด้วยกันเปล่า อ๋องก็ตอบว่าไปไป แล้วเขาก็ชี้ไปที่วัดพร้อมพูดว่าตา ตา ตารอรอ เขาพูดประมาณว่าจะต้องไปหาหลวงตา เพื่อไปช่วยกวาดลานวัดก่อน ซึ่งตอนนั้นคุณกรณ์ก็ตั้งใจว่าจะรออ๋อง แต่จะพาอ๋องไปหยิบมือถือที่สนามบอลก่อน แล้วค่อยพากลับมาหาหลวงตา เขาบอกให้อ๋องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน แต่อ๋องก็บอกว่าไม่ไป ไม่ไป คุณกรณ์ก็พยายามอธิบายว่าจะไปเอาโทรศัพท์เฉยๆ เดี๋ยวพากลับมา แต่อ๋องก็พูดคำเดิม ไม่ไป ไม่ไป จักรยาน เขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่จักรยานที่อยู่ข้างๆคุณกรณ์ดูท่าทางแล้วอ๋องน่าจะอยากขับจักรยานไป แต่ตรงนั้นก็ไม่ไกลมาก คุณกรณ์เลยจอดรถทิ้งไว้ แล้วปั่นจักรยานไปกับอ๋อง ระหว่างนั้นเพื่อนของคุณกรณ์ก็ยืมรถเขาไปที่ร้านค้า แต่แล้วก็กลับเกิดอุบัติเหตุรถล้ม เพราะโซ่มอเตอร์ไซค์ขาดแล้วไปเกี่ยวกับตัวล้อ ทำให้รถเสียหลักแล้วล้มลง ขาเพื่อนเขาหักจนต้องเอาไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งถ้าคุณกรณ์เป็นคนขับรถในตอนนั้น คนที่เจอกับอุบัติเหตุ อาจจะเป็นคุณกรณ์แทนก็ได้ เหตุการณ์ที่3มีอยู่คืนหนึ่งคุณกรณ์รู้สึกหิวข้าวกลางดึก เขาเปิดไปในตู้เย็น แต่ป้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไว้ให้กิน เขาตัดสินใจขับรถออกไปเพื่อหาอะไรกินข้างนอก เพราะจำได้ว่าที่หน้าโรงเรียนในตัวเมือง มีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านหนึ่งเปิดอยู่ค่อนข้างดึก คุณกรณ์ขับรถออกมาข้างนอก ก็เจอกับอ๋องที่อยู่หน้าบ้าน เขาเลยชวนอ๋องไปเป็นเพื่อน ไปอ๋อง กิน กิน อ๋องก็ตอบไปว่า ไป ไป กิน กิน อ๋องได้ขึ้นมาซ้อนท้ายรถ คุณกรณ์ก็ขับไปได้สักพักจนไปถึงสี่แยกหนึ่ง ซึ่งเลี้ยวซ้ายไปไม่ถึงกิโล ก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาจะไปกินแล้ว แต่ระหว่างที่เขากำลังจอดรอไฟแดงเพื่อที่จะเลี้ยว จู่ๆอ๋องก็ดึงเสื้อคุณกรณ์แล้วก็พูดว่า ไปไหนไปไหน สีหน้าอ๋องตอนนี้ดูตกใจมาก คุณกรณ์ก็ตอบไปว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวไง ร้านอยู่ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้ว อ๋องก็ได้แต่ดึงเสื้อแล้วก็บอกว่าไม่ไป ไม่ไป กลับกลับ คุณกรณ์ก็งงว่าอยู่ดีๆทำไมจะให้เขากลับ ทั้งๆที่ขับรถมาจะถึงแล้ว คุณกรณ์เลยถามไปว่าไม่กินเหรอ จะกินอะไร หรือว่าอยากกินข้าวต้ม แต่อ๋องก็ไม่พูดอะไรพูดแต่คำเดิม ดูท่าทางว่าอ๋องจะไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆเขาเลยต้องขับเลี้ยวขวาไปแทนเพื่อที่จะไปร้านข้าวต้มอีกร้าน พอกินเสร็จระหว่างขากลับเขาต้องมาผ่านแยกเดิม แต่ตอนนี้กลับเจอรถมูลนิธิหลายคัน กำลังตรงไปฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยว หนึ่งในนั้นเป็นรถของชาติ ชาติได้เปิดกระจกมาทักคุณกรณ์ว่า อ้าวกรณ์ไปไหน แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เพิ่งมีคนโทรมาแจ้งเหตุ เป็นเหตุคนยิงกันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว สาเหตุมาจากทะเลาะกันจากร้านเหล้า แล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ จากนั้นคู่กรณีก็ขับรถเข้ามา แล้วก็กระหน่ำยิงไม่ยั้ง ในตอนนั้นมีลุงคนหนึ่งที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆ เขาโดนลูกหลงแล้วก็เสียชีวิต คุณกรณ์ถึงกับตกใจ เพราะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะมีอยู่แค่2โต๊ะ ถ้าเกิดตอนนั้นเขาตัดสินใจเลี้ยวซ้ายไปกิน คนที่โดนยิงอาจจะเป็นเขาก็ได้ คุณกรณ์เริ่มรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่อ๋องพูด เขาเลยหันไปถามอ๋องว่า อ๋องเห็นอะไรใช่ไหม แต่อ๋องก็ได้ตอบแค่ว่าไม่ ไม่ เขาส่ายหัวแล้วก็พูดว่าไม่เห็นไม่เห็น เหตุการณ์ที่4มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณกรณ์พาอ๋องนั่งรถมูลนิธิไปด้วยตามปกติ ชาติจะเป็นคนขับรถ ระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น จู่ๆอ๋องก็ขอแวะฉี่ข้างทาง แต่แปลกมาก เพราะปกติอ๋องจะไม่เคยแวะฉี่เลยสักครั้ง ชาติก็ได้จอดให้อ๋องลงจากรถ พออ๋องลงไปทำธุระ เวลาผ่านไปนานหลายนาทีอ๋องก็ยังไม่ขึ้นรถมาสักที ชาติก็หันไปพูดกับคุณกรณ์ว่า ไอ้มันไปนานจังวะ ตอนนั้นคุณกรณ์ก็ได้แต่หันไปมอง เห็นว่าอ๋องยืนมองอะไรบางอย่างอยู่ จุดที่อ๋องฉี่จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับหอพัก สายตาของอ๋องมองไปที่ชั้น4เขามองค้างอยู่แบบนั้นสักพัก คุณกรณ์ก็ตะโกนเรียกแต่เขาก็ยังนิ่ง จนชาติพูดเสียงดัง ไอ้เอ๋อ ขึ้นรถได้แล้ว อ๋องถึงได้สติแล้วเขาก็ขึ้นมาบนรถ แต่คุณกรณ์หันหลังไปดู เห็นว่าระหว่างที่อ๋องนั่งอยู่ท้ายรถ สายตาเขายังมองไปด้านบนหอพัก จนเขาขับรถออกมาไกล ไม่นานประมาณ30นาทีก็มีวอแจ้งเหตุเข้ามา บอกว่ามีเหตุฆาตกรรมในหอพัก พบเป็นผู้หญิงเสียชีวิตมา2วันได้แล้ว ชาติเลยรีบถามถึงสถานที่เกิดเหตุ ก่อนจะขับรถไปตามเส้นทางนั้น ปรากฏว่ารถมาหยุดอยู่ที่หน้าหอพักที่อ๋องยืนฉี่ ตอนนี้คุณกรณ์คิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆเขาเลยถามอ๋องไปว่า อ๋องบอกมาตามตรงอ๋องเห็นอะไร อ๋องก็ตอบตะกุกตะกัก บอกว่าไม่เห็นไม่เห็น คุณกรณ์เลยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะอ๋อง มีอะไรเพื่อนก็ต้องพูดบอกกันสิ อ๋องเห็นอะไรอ๋องพูดมาเลย อ๋องพูดว่าเพื่อนเพื่อน พูดพูด แล้วอ๋องก็บอกว่าผู้หญิง ผู้หญิงเห็นคนเรียก เรียกอ๋องผู้หญิง คุณกรณ์เลยถามเขาว่า เรียกยังไง อ๋องก็ตอบว่าเขาเรียกว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็โบกมือ ตอนนั้นทุกคนถึงกับขนลุก เพราะไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย แล้วจุดที่อ๋องชี้ไปก็คือชั้นเดียวกันกับที่เห็นศพ จนมาถึงเหตุการณ์สุดท้าย วันนั้นเป็นวันที่คุณกรณ์ได้ลงไปเตะกีฬาอำเภอ ตอนที่เขาลงแข่ง ปกติคุณกรณ์จะใส่สร้อยทองไว้หนึ่งอันห้อยคออยู่ เขาถอดออกมาแล้วฝากไว้กับอ๋องก่อน โดยแขวนไว้ที่คอของอ๋อง แล้วบอกอ๋องว่าฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแข่งจบจะกลับมาเอา จากนั้นเขาก็ไปเตะบอลจนจบ เขาพยายามมองหาอ๋องทั่วสนามบอลแต่ก็หาไม่เจอ ตอนนั้นคิดว่าอ๋องน่าจะกลับบ้านไปก่อนแล้ว ในใจไม่ได้กลัวว่าอ๋องจะเอาสร้อยทองไป เพราะเขารู้จักอ๋องดี แต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เขารีบกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนั้นชาติเป็นคนขับรถมาส่ง เขาเลยถามไปว่าคืนนี้จะเข้ากะไหม ชาติก็ตอบว่าไป เดี๋ยวมารับ คุณกรณ์เลยบอกชาติไปว่า ตอนเราออกแล้วเราค่อยแวะไปหาอ๋องที่บ้านหน่อยนะ เพราะหาอ๋องไม่เจอตั้งแต่เที่ยงแล้ว พอถึงเวลาออก ก็พากันไปที่หน้าบ้านอ๋อง แต่ก็ไม่เจอใคร ตอนนั้นคุณกรณ์เริ่มรู้สึกเป็นห่วงมาก แต่ก็คิดว่าอ๋องน่าจะไปเดินเล่นที่อื่น เดี๋ยวตอนเช้ายังไงอ๋องก็คงมารอเขาที่หน้าศาลาบ้านเหมือนทุกๆวัน แล้วชาติก็ขับรถออกไป พอถึงใกล้กับจุดที่ต้องจอด ระหว่างทางก็เห็นมีเงาคนอยู่ไกลๆข้างทาง รถค่อยๆขับไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าเห็นเป็นอ๋องกำลังเดินอยู่ เขาเดินอยู่ข้างหน้าลักษณะตัวเปียกไปด้วยน้ำ คุณกรณ์บอกให้ชาติจอดรถแล้วถามว่าไปไหนมา ตามหาทั้งวันเลยขึ้นรถมาก่อน อ๋องก็ได้แต่ตอบว่าหนาวหนาว แล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งที่ท้ายรถ พอขับไปถึงสี่แยกใกล้กับจุดที่เขาต้องไปจอดประจำการ ชาติเลยถามคุณกรณ์ว่าจะจอดฝั่งไหนดี เพราะแถวนั้นมีที่จอดหลายจุด คุณกรณ์เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี่แหละ ขับรถเลยไฟแดงไปหน่อย ตอนนั้นชาติก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆคุณกรณ์ก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดดูด อยู่ๆอ๋องก็ล้วงมือเข้ามาแล้วก็แตะไหล่คุณกรณ์ แล้วพูดว่าหยุดหยุด ไม่ไปไม่ไป คุณกรณ์ก็งง แล้วพูดกับอ๋องว่าเป็นอะไร เดี๋ยวไปจอดข้างหน้านี้เอง แต่อ๋องก็ยังตีไหล่เขาอย่างนั้นไม่หยุด พร้อมกับพูดว่าหยุด ไม่ไป จอดจอด ตอนนั้นชาติกับคุณอ๋องไม่ได้สนใจอะไร แต่แล้วอ๋องก็คว้าบุหรี่ที่คุณกรณ์ดูด แล้วโยนลงพื้นตรงหน้าเท้าของชาติ ชาติถึงกับต้องเบรกกระทันหันด้วยความตกใจ แล้วก็หันไปถามอ๋องว่า ไอ้เอ๋อ มึงเป็นอะไรเนี่ย แล้วตอนนั้นเองไม่ถึง20วิ ก็มีเสียงรถชนกันเสียงดัง เป็นรถ10 ล้อพุ่งชนกับรถทัวร์ ทั้งสองคนตกใจมาก เพราะจุดที่ชนก็คือจุดที่เขากำลังจะเข้าไปจอด ชาติรีบคว้าวอขึ้นมาแจ้งทีมให้เข้ามาหา ตอนนั้นไม่มีคนเสียชีวิตเพราะเป็นรถใหญ่ทั้งสอง มีก็แค่คนบาดเจ็บหลายคน ระหว่างที่ช่วยกันเคลียร์พื้นที่เสร็จกำลังจะกลับ คุณกรณ์ก็มองหาอ๋องแต่หายังไงก็หาไม่เจอ เลยได้ตะโกนถามเพื่อนกู้ภัยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามว่าเห็นอ๋องไหม แต่เหมือนเพื่อนจะไม่ได้ยิน ชาติเลยตะโกนไปว่า ไอเอ๋อ เห็นไอเอ๋อบ้างไหม แล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นก็ผงกหัวให้ เลยคิดว่าอ๋องน่าจะกลับไปกับรถคันนั้น วันนั้นเขาก็กลับบ้านไปพักผ่อน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ชาติก็รีบโทรมาหาคุณกรณ์แต่เช้า เขาบอกว่าไอเอ๋อไอเอ๋อ คุณกรณ์ก็งงว่าเรียกชื่ออ๋องทำไม แล้วชาติก็บอกว่าไอเอ๋อตายแล้ว มีคนเจอศพมันที่แม่น้ำ ตอนนี้คุณกรณ์ตกใจมาก เขารีบให้ชาติมารับแล้วพาไปที่เกิดเหตุ ตอนนั้นมีคนมุงดูเต็มไปหมด ชาติพยายามบอกว่าขอเข้าไปหน่อยครับเป็นมูลนิธิ พอแหวกคนดูเข้าไปได้ ปรากฏว่าเป็นศพอ๋องจริงๆคาดว่าเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวาน เขาได้พยายามไปสอบถามคนแถวนั้น จนได้ความจากเด็กในหมู่บ้านว่า เมื่อวานในช่วงที่เขากำลังเตะบอลกันอยู่ ที่สนามบอลจะติดกับแม่น้ำ ซึ่งเด็กๆจะชอบไปเล่นน้ำกัน และตอนนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ แล้วก็มีเด็กคนอื่นๆอยู่รอบๆเต็มไปหมด ทุกคนก็ต่างตกใจด้วยความที่เป็นเด็กก็ทำอะไรไม่ถูก แล้วอ๋องก็เดินผ่านมาพอดี อ๋องเห็นแบบนั้นเขาก็รีบกระโดดเข้าไปช่วย ทั้งๆที่อ๋องก็รู้ตัวเองว่าว่ายน้ำไม่เป็น เขาพยายามประคองเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ขึ้นมาที่ฝั่ง ส่วนตัวเขาก็หมดแรงแล้วก็จมน้ำไป ด้วยความตกใจเด็กๆแถวนั้นก็เลยพากันวิ่งออกมา แล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่ คุณกรณ์รู้สึกเสียใจมาก นึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่เห็นอ๋องอยู่บนรถ ถ้าอ๋องตายเมื่อเย็น สิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนก็คงเป็นวิญญาณแน่ๆ แต่ขนาดอ๋องตายไปแล้ว อ๋องก็ยังจะมาช่วยพวกเขาไว้ไม่ให้ได้เจอกับอุบัติเหตุ แต่ด้วยความสงสัย เขาเดินไปถามเพื่อนคนหนึ่งของเขา ที่ผงกหัวให้ตอนถามว่าเห็นอ๋องไหม เพื่อนคนนั้นก็ตอบว่า ตอนนั้นอยู่ค่อนข้างไกล เขาได้ยินว่ากลับบ้านกันเลยไหม เลยผงกหัวให้ ไม่คิดว่าถามหาอ๋อง แล้วเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไป วันถัดมาคุณกรณ์ได้ไปนั่งอยู่ที่ศาลาที่อ๋องมานั่งรอบ่อยๆ เขาเปิดจะหยิบขนมออกมา ปรากฏว่าข้างในช่องเก็บขนม มีทิชชู่อันนึงถูกห่ออยู่ เขาแกะทิชชู่ออกมาก็เห็นเป็นทองที่เขาฝากอ๋องเอาไว้ ซึ่งเขาก็สงสัยว่าทองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และทองเส้นนั้น คุณกรณ์ก็ยังใส่มาจนถึงทุกวันนี้ ถือเป็นเรื่องราวแปลกๆ ที่คุณกรณ์เองก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณกรณ์ได้เจอ ใครมีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆ อยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์การเห็นผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ